ดูเสียงมันผิดใช่ไหมใช่งั้นไม่ต้องดูเสียงอ่ะ <laughs> เนี่ยขอบคุณครับสำหรับหัวใจอดสวาเนี่ยให้เนี่ยมันจะเป็นมันยาก ขั้วประทันเหมือนเดิมนะเข้าใจไปแล้วคืนแล้วกินแล้วกินแล้วกินหัวใจแล้ว หัวใจ ที่ให้มาขอบคุณนะครับ หน่อยหนึ่งเบื้องหนังใบเบื้องหนังใบอย่าปากอย่าปาก อย่าปากอย่าปากคนสิได้ยินอย่าปากอย่าปาก โจรสิได้ยินอุ้ยขอบคุณครับสำหรับคุณครับ อย่าปากอย่าปากโจรสิได้ยิน อย่าปากอย่าปากเล่นงานโจรก่อน <laughs> แสดงแสดง <laughs> อย่าปากอย่าปากเล่นงานโจรก่อน มึงอย่าจะเสียงดังแม่ละเว้ย ว้ายอุ้ยไม่หิวเขายังงามนี่ ว้ายหน้าซิวหน้าขวัญสั่งไม่หิวเขา